ได้เวลาโชว์ฝีมือทำน้ำเงี้ยวเกรี้ยวใจ
ไม่ใช่
คนเหนือเนอะแต่ทำน้ำเงี้ยวอร่อยมากพูดแล้วจะหาว่าโม้แต่ก็โม้จริงๆนั่นแหละเมนูอาหารเหนือที่ชอบกินมากแต่ก็ยังติดรสจัดแบบภาคกลางที่สุดก็คือต้องลงมือทำเองที่เขาเป็นเมนูที่ทำไม่ยากแต่อร่อยมากเมนูนี้ต้องใช้หม้อใหญ่ทำแล้วต้องทำเยอะๆกินแบบจุใจไปเลยน้ำให้เดือดแล้วใส่กระดูกเล้งของเราลงไปกระดูกเล้งที่ได้มาวันนี้ก็คือน่ากินมากมีเนื้อติดมาเยอะเลยนี้นะตุ๋นไปเปื่อยมันจะเข้ากับน้ำแกงดีมากกระดูกเล้งเริ่มสุกใส่ซี่โครงหมูตามลงไปตุ๋นไปพร้อมกันหมั่นช้อนฟองออกด้วยนะเดี๋ยวนี้ทำน้ำเงี้ยวก็สบายแล้วนะมีน้ำพริกน้ำเงี้ยวสำเร็จรูปสั่งไม่เกินสองวันก็มาส่งถึงบ้านชุดมีดอกงิ้วอบแห้งมาให้พร้อมซองดมกลิ่นไม่มีกลิ่นหืนแช่น้ำพร้อมใช้งานได้เลยแล้วมาทำกระเทียมเจียวกันในชุดมีกระเทียมเจียวมาให้ด้วยแต่เราชอบทำกระเทียมเจียวกินเองหอมแล้วก็อร่อยกว่าแบบสำเร็จรูปง่ายๆว่าชอบทำอะไรที่ขั้นตอนเยอะชอบความลำบากนั่นเองถ้าเจียวกระเทียมไม่ต้องล้างน้ำแบบนี้หอมดีใส่พริกน้ำเงี้ยวของเราลงไปได้เลยด้วยหมูบดที่บดเองเลยนะขนาดหมูบดยังไม่ใช่หมูบดตามตลาดบดเองนี่สะอาดกว่าเยอะมั่นใจได้หมูบดให้เข้ากับน้ำพริกน้ำเงี้ยวจนสุกเลยนะนั้นก็เอาไปเทในหม้อในซุปกระดูกที่เราตุ๋นเอาไว้ทิ้งไว้ได้เลยนะระหว่างนี้เราไปเตรียมเครื่องอย่างอื่นกันน้ำเงี้ยวนี่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะเขือเทศเนาะเหนือเขาจะใส่มะเขือส้มกันไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมที่มันจะเป็นลูกกลมๆเล็กๆไม่มีใส่มะเขือเทศสีดาแบบนี้ก็ได้
พูด เป็น อร่อย ดี มาก ตั้ง กระ แบบ กระ เดี๋ยว กด ใน ฉีก เสร็จ มัน พูด กระ ตาม เลย ผัด จาก ตุน พัก แต่ สำหรับ
เราไม่มีผลกับรสชาติเลยแบบไหนก็อร่อยเหมือนกันลืมซอยต้นหอมผักชีเอาไว้โรยหน้าด้วยนะเราก็มีถั่วงอกดองเอาไว้แกล้มด้วยไปดูหม้อที่ตุ๋นน้ำแกงเอาไว้กระดูกหมูก็เปื่อยได้ที่แล้วมะเขือเทศและดอกงิ้วลงไปงิ้วที่แช่ข้ามคืนบอกเลยว่านิ่มมากไปพร้อมกับมะเขือเทศบอกเลยว่านุ่มกำลังดี
อย่าลืม แล้วนะ หัน ใส่ ดอก ตุน พอทุก
อย่างสุกแล้วลองชิมรสดูน้ำเงี้ยวอันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะสำหรับเรารสชาติกำลังดีแต่ถ้าใครชอบเค็มกว่านี้ก็เติมเกลือลงไปได้เลยชลบุรีแบบไหนอะทำน้ำเงี้ยวได้น่ากินขนาดนี้เลยว่าอยู่บ้านในเดินตักกินทั้งวันถ้าวันไหนมีผักบุ้งแก้วลวกด้วยนะเอามากินคู่กันนี่อร่อยมากไม่ใช่แค่เราที่ชอบกินนะพ่อบ้านเขาก็ชอบเหมือนกันให้กินที่ทำงานเนี่ยคือต้องมีสองอย่างนะทั้งข้าวและขนมจีน
พริก นะ อยู่ บอก แล้ว ไม่ หอม กระเทียม
เจียวนี่ใส่ถ้วยแยกไปนะเวลาที่กินเนี่ยมันจะได้ยังกรอบถั่วงอกดองของเราดองไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเก็บไว้ในตู้เย็นเข้ากันดีกับน้ำเงี้ยวมากหอมผักชีก็เช่นกันใส่ถ้วยแยกไปเวลาเปิดมากินเนี่ยมันจะได้ยังคงสดด้วยมะนาวลงไปหนึ่งซี่ตัวน้ำเงี้ยวเนี่ยเราจะตักแยกกล่องไปตั้งหากที่มีเมนูน้ำเงี้ยวเนี่ยกล่องข้าวก็จะดูเยอะๆหน่อยเราไม่ได้เพิ่มไข่ต้มนะถ้ามีไข่ต้มเนี่ยกล่องก็จะเยอะเข้าไปอีกไหมว่าน้ำเงี้ยวหม้อเดียวเนี่ยได้ทั้งคนไปทำงานได้ทั้งคนอยู่บ้านรวมไปถึงมื้อเย็นด้วยนะดูคลิปมาถึงตอนท้ายเนี่ยเก่งมากๆเลยนะถือว่ามีความอดทนสูงขอบคุณที่ดูมาจนจบนะ
อยู่ ต้น ตาม ส่วน วันไหน นี่ เห็น ใคร ถือ